Frozen
สำหรับคนที่จะมาตามรอยเจ้าหญิงนะคะ แล้วก็ตรงนี้สวยจริง สวยสุดสวยกว่าใครนะคะ สวยมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเจ้าหญิงของเรา <laughs> ถนนนี้มีงานศิลปะเยอะแยะมากเลยนะ ทั้งซ้ายและขวา
นี่เขาเอาดารา
ทุกระดับเลยนะคะ นี่รถลากก็มี ตอนนี้นะคะเราก็เดินมารอบๆบริเวณพระราชวังอิมพีเรียลนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปยังตรงโซนหน้าสถานีรถไฟโตเกียวเนาะ
นี่ไงรถ
อันนี้ Red Cross นะคะ ในที่สุดเราก็เดินกลับมาตรงโซนบริเวณ Marunouchi นะคะ จะสังเกตว่าตรงนี้เขาจะมีการประดับไฟนะ เนื่องจากท้องฟ้ามันยังไม่มืดนะ ตอนนี้ 4 โมงเย็น แต่ว่าพระอาทิตย์เริ่มคล้อยตกดินนะคะ ระหว่างที่เดินนี่เราก็จะเห็นไฟฟุ้งฟริ้งนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปทางขวาเนี่ยแหละ เป็นถนน จริงมันก็มีหลายซอยนะ ที่ประดับไฟนะคะ สวยงามมากอ่ะ feel แบบ festive มากเลยพี่โอ๊บ ตอนนี้พี่โอ๊บแบบว่า <laughs> เหนื่อย
หมดแรง
หมดแรง นี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหม
feel คริสต์มาส
อ๋อ
New Year
ใช่ เดี๋ยวเราเดินข้ามก่อน
ใครทำข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs> หิวแล้วสิ
ได้กินมะม่วงไหม
<laughs> ได้กลิ่นหวานๆ
มะม่วงฉ่ำๆ
อ่ะพี่อ๊บเดี๋ยวเราเดินไปทางขวากัน นี่นะคะ ถ้ามืดมืดกว่านี้อีกนิดนึงนะ จะสวยเลย
ตอนนี้จะทำสวยเดี๋ยวกล้องจะสั่น
ใช่ ก็พาเพื่อนๆมาเดินตามสัญญานะ มาอัปเดตกัน ซึ่ง สวยงามมากๆ มีหลากหลายที่นะคะ ถนนตรงเส้นนี้มันจะให้กลิ่นอายความเป็น office building เนาะ เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆ บริษัทสำคัญในญี่ปุ่นเนี่ย ก็ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ รวมถึงบริษัททางด้านการเงินด้วย เนี่ยค่ะ ระหว่างที่เราเดินเนี่ย เราก็จะเจอกับงานศิลปะนะคะ เยอะแยะมากมาย
วันนี้มีร้านแบบ ร้านนั่งกิน
ใช
เต็มเลย่นะ สำหรับคนที่จะมานั่งทานอาหาร
ก็
ข้าวเย็น
เป็น feel แบบประมาณ Marunouchi Terrace
แต่ส่วนใหญ่ย่านนี้จะมีแต่คนมีฐานะนะ
เป็น มีฐานะ
มากินกัน
เพราะมันใจกลางเมืองนิดนึง
แพงอยู่นะ
ใช่ แต่ถ้าใครชื่นชอบรถยนต์นะ ก็มาเดินตรงเนี้ย เราก็จะได้เห็นรถยนต์แบบหลากหลายนะคะ หลากหลายดีไซน์ หลากหลายแบบ
โดยเฉพาะรถยุโรป
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นงานศิลปะเหมือนกันเนาะ เรานึกว่าหลักกิโล บาปบุญ
สมัยเรามาญี่ปุ่นใหม่ๆเราชอบมาถ่ายรูปแถวนี้นะ
ใช่แล้ว
เพราะใบไม้เหลืองสวยใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้มันร่วงไปหมดแล้วนะซอยเนี้ย
ร่วงไปแล้ว
แต่ก็ เขาใส่ไฟนะเอาไฟไม่ใช่ใส่ใครใส่ไฟนะเขาติดไฟเข้าไปมันก็เลยแบบดูสวยงามมาก
ไม่แต่บอกว่า
อือหือ
ตึกแถวเนี้ยมันจะมีความเป็นยุโรปนะ
อืม
ก็เลยแบบเราชอบมาถ่ายรูปแถวนี้กันสมัยก่อนนะ
อือหือ
เวลามีครอบครัวมาเราก็จะพามาเดิน ดูร้านเก๋ๆ เนี่ยอย่างร้านนี้ก็มีความอาร์ตนะ
อืม อันนี้อาร์ตกว่า
อ๋อนี่มีหุ้นด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่แดงทั้งกระดานนะน้ำเงินทั้งกระดานแต่ว่าหุ้นลงนะ
เออ
เพราะว่า
อืม
โอ้นี่ลง110 177เลยนะลงหนักมาก แปลก ดีแอนเดลูก้าก็มี
อืมอันนี้ก็เป็นคาเฟ่แบบหัวมุมนะคะ หนุ่มสาวชอบมานั่ง มันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์นะบรรยากาศดี คือถนนเส้นนี้เป็นถนนที่แบบอย่างที่บอกว่าแวดล้อมไปด้วยตึกออฟฟิศต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้ มี ร้านต่างๆมากมาย
โอเค วันนี้ก็พาเดินกันยาวๆ
ใช่ เราเดินแบบเกือบ10 โลได้นะ
ถ้าไม่มีสัญญาณไฟแบบเนี้ย
อืม
ก็รถก็ต้องหยุดให้เรานะ
ค่ะ
เพราะว่า เขาจะให้คนเดินเป็นหลัก
อืม
ต้องมาก่อนรถยนต์
นี่ อันนี้นะที่พื้นเขาก็จะบอกว่าถนนตรงเนี้ยมันเรียกว่า Marunouchi นากาโดรินะคะ
ก็เป็นถนนกลางที่อยู่ในย่าน
ก็ ใช่
Marunouchi แล้วเขาจะมีฮีเตอร์แบบนี้นะทำให้นึกถึงพวกฝรั่งเศส
ก็ อืม
เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งถนนเส้นนี้มันก็เป็นถนนหลักที่อยู่ระหว่าง building ต่างๆ อย่างด้านขวาเนี่ยก็มีการก่อสร้างตึกนะสาวแซ่บก็ไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไร น่าจะเป็นตึกสูงและใหญ่ <laughs> เพราะดูจากเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะ การสร้างเดี๋ยวเราก็รอดูในอนาคต ระหว่างที่เดินเราก็ได้เห็นงานศิลปะนะคะ แวดล้อมตลอดทาง ส่วนความใส่ใจนะคะ เกี่ยวกับYellow Brick เนาะ
Braille box
ใช่
ก็สำหรับผู้พิการทางสายตา
ใช่ผู้บกพร่องทางสายตาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเขาก็มีการเตรียม barrier แล้วก็มีแบบอุ๊ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้เลอโนต เป็นร้าน เบเกอรี่ช็อกโกแลต
ตัวมิกนอนตรงนี้ไม่ใช่กดซองใช่ไหมคนละจ้าร้านกันนะ
คนละเจ้าพอเห็นของกินปุ๊บหยุดเลยว่าจะพูดอะไร โอเคก็เหมือนแบบ barrier free อะนะก็สะดวกต่อผู้ใช้รถเข็นนะคะหรือว่าผู้บกพร่องทางร่างกายก็สามารถมาใช้บริการได้ ฮ่าฮ่า
อ่ะสาวแซ่บพาเขาไปดูหน่อย
อันนี้ชิน Marunouchi Building นะคะก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เขามีการประดับไฟเนาะเป็นธีม
ฉลองครบรอบ disney
ใช่ครบ100 ปีปะ
ใช่
แล้วก็ในธีม Dream and Wishes มันจะมีแบบจุดหลายจุดมากนะสาวแซ่บก็ไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนบ้างนะ นี่เราก็เดินเข้ามาตรงนี้ก่อน
ใช้ชื่อธีมว่าความฝันและความปรารถนา
เหมือนไม่ใช่ตึกนี้เลยพี่โอ๊คมันเหมือนมีอีกตึกหนึ่งอะ
ข้างในวะ
มันจะมีเป็นโซนแบบ คริสต์มาสจริงๆ
อืม
ด้านขวาหรือเปล่านะ
มีหรือเปล่าไม่รู้นะ frozen
สำหรับคนที่จะมาตามรอยเจ้าหญิงนะคะแล้วก็มาดูไฟประดับธีม disney นะเขาก็จะมีประดับไฟเนี่ยหลายจุดมากแล้วก็มีสแตมป์ฟรีด้วยนะคะเหมือนแบบเป็นแรลลี่อะนะเราก็ไป
มี Frozen Tea ด้วย
ดู ใช่ frozen Tea สวยอะ
อืม
ก็ตั้งแต่ 11 โมง
เบอร์ 3
10 โมงถึง
อ๋อ Frozen Tea อยู่ตรงนี้
3 ทุ่ม
ไกลอยู่ เราอยู่ตรงไหนวะมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวออกไปตรงเดิม
อืม
ไปออกรูเดิมพี่ยบ อันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะมันอาจจะไกลไปสักนิดนึงนะแต่เป็นวิวที่แบบสวยงามมากๆนะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นวิวหน้าสถานีโตเกียวที่ไกลลิบๆนะ เดี๋ยวเราไปดูไฟกันก่อน อันนี้1 ปีมี1 ครั้งนะคะ ก็เป็นถนนที่ประดับไฟแบบดูคนเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ดูคึกครื้น
อืมตรงนี้มีอิเซมิยาเกะด้วย
ใช่สาขา Marunouchi แต่อันนี้น่าจะขายเสื้อผ้าอย่างเดียวนะ
อืม
กระเป๋าอาจจะแบบว่าไม่เยอะมาก
อืม
ถ้าใครจะตามหากระเป๋าเบาๆต้องไปที่ห้างคิเตะมีร้านอยู่นะคะ แต่ของเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องสอบถามดูค่ะ ตอนนี้นะคะลุงกับป้าก็เริ่มหมดแรง
ถูก
ระหว่างที่เดินมาที่ตรง Marunouchi เนาะเขาก็จะมีที่นั่งนะคะให้เราสามารถแบบว่าได้พักขา สำหรับผู้สูงอายุแบบเรา <laughs> ไม่ต้องกังวลเดินไปแล้วมีที่พักแน่นอนหรือว่าใครที่เข็นรถเข็นนะคะมีกระเป๋าเดินทางมีรถเข็นเด็กอะไรเงี้ยก็เข็นได้สบายๆนะคะ
อืม
และที่สำคัญมีจุดให้ถ่ายภาพเยอะมากๆก็ถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้เนาะปลายเดือนพฤศจิกายนนะก็ตั้งแต่แบบ 3-4 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้เนี่ยแล้วก็ได้วิวทั้งกลางวันเนาะแล้วก็อยู่ต่ออีกนิดนึงเนี่ยอย่างที่พวกเราอยู่ต่อนะคะสัก4 โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะเริ่มประดับไฟแล้วเราก็จะได้ฟีลทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะพาเพื่อนๆไปดูโลกแห่งเจ้าหญิงนะ ซึ่งเขาบอกว่าปีนี้เป็นธีม disney ก็มีลูกเพจนะคะไปมาแล้วแล้วก็มาป้ายยาบอกว่ามันสวยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มีโอกาสเข้าโตเกียวกันเลยว่า อยากมาดูสักครั้งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะได้เวลาแล้วนะคะถนนตรงนี้เขามีชื่อเรียกว่า Marunouchi Street Park นะคะ ก็เนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบที่นั่งนะสองข้างทางให้เราแบบมานั่งพักขานะคะเมื่อกี้เราก็พักกันไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มาเดินเที่ยวต่อ โอ้บรรยากาศดีเนี่ยเขามีแบบม้านั่งด้วยนะพี่อ๊บแต่ว่าวันนี้เขาล้อมเอาไว้นะ
อ๋อ
รู้สึกถ้าจำไม่ผิดอะเสาร์อาทิตย์อะมันเหมือนมีแบบร้านอาหารด้วยอะเป็นคล้ายๆ
อืมอืม
food truck อะให้ feel แบบเหมือนเยอรมันอะที่เราไปพวกตลาดคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่อันนี้ก็เป็น feel แบบญี่ปุ่นอะนะเป็นจุด ออกเดทที่ได้รับความนิยมแล้วก็จุดชมไฟที่สวยงามนะคะ
อืม
เนี่ยหรือว่าเราจะเดินไปถ่ายรูปกลางถนนก็ได้นะเพราะว่าตรงเนี้ยตรงเส้นเนี้ยไม่เขาไม่ให้รถผ่านนะคะ ก็เป็นถนนคนเดินรู้สึกตึกนี้ใช่แล้ว
ไปดู
อันนี้เจ้าหญิงเอลซ่า
Bright Christmas
ใช่ Marunouchi Bright Christmas นะคะเขาจะเป็นแบบมีให้ชมแบบเป็นรอบๆอะนะ สวยมาก ไปกัน สวยมากเลยทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเจ้าหญิงของเรา
เดี๋ยวไปเป็นปกดีกว่า
สวยเนาะ
อืม
รู้สึกมันจะมีแบบมีเวลาที่แบบเปิดโชว์ด้วยนะคะอันนี้เขาก็ด้านในอ่ะเป็นต้นคริสต์มาสนะส่วนด้านนอกเขาก็แบบ ทำเป็นกรอบเป็นรูปคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในธีม
อืม
ไม่ใช่ Frozen อ่ะ
Wish ไง
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ disney 100 ปีก็เป็นรูปของมิกกี้เมาส์นะที่เราสามารถมาถ่ายรูปคู่ได้นะคะ นี่เดี๋ยว <laughs> มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวขอสาวแซ่บถ่ายรูปก่อนนะคะ อันนี้เราก็ยังคงเดินกันต่อนะคะถ้ากล้องสั่นต้องขออภัยนะทุกคน ถนนนี้สวยงามมากเลยซ้ายและขวานะคะเขาก็มี ร้านค้าให้เราแวะช้อปปิ้งนะเพียบเลย <laughs> มีคนเหนื่อยแล้วหนึ่ง
แก่
หมดแรง <laughs> เนี่ยก็มีร้านแบบร้านกาแฟร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเนาะมานั่ง แล้วก็มีเก้าอี้รักบี้อ่ะ พี่โอเห็นไหมเก้าอี้รักบี้
ใช่
ถนนนี้มีงานศิลปะเยอะแยะมากเลยนะ
เออเมื่อกี้เขาเอาดารามาแปะรูปลักบี้มือ
ทั้งซ้ายและขวา เก้าอี้ที่นั่งเนี่ย <laughs> แต่เราลืมถ่าย น่าจะเป็นนักรักบี้แหละนะ
โอ้บีมด้วย
บีมใช่ บีมมีหลายแบบหลาย seg นะ segment นะมีเยอะ เดินสนุกเดินเพลินนะคะ
มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยเห็นใน outlet นะ
ใช่ เหมาะกับการออกเดทมากเลยอะ เนี่ยถ้าเราจีบกันใหม่ๆเราก็มาเดินไหม ตอนนี้ เหนื่อยแล้วหนึ่ง <laughs> อยากกลับบ้าน
นอนแล้ว
<laughs> ไม่มีรถข้ามได้ค่ะ
จริงเขาน่าจะเอาพวกยาไตฟู้ดทรัคมา
เออเนาะมันอาจจะมีแหละช่วงวันเสาร์อาทิตย์
มันทำให้ถนนอาหารมันไม่มีอาหาร แบบว่า อาหารมันก็มีแหละ
ใช
แต่จริง่ถ้าทำเป็น market ไอ้คริสต์มาส market ก็ดี
เออทำให้เรานึกถึงแบบทางฝั่งตะวันตกอะนะ
เนี่ยตั้งร้านได้เยอะเลย แค่มันให้คนมันคึกคืนนะสร้าง economy เหมือนกันนะ
ต้องมาดูวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ได้
คือเออ
เชื่อ มันมีประดับไฟแล้ว อ๋อนี่ก็สวยงามคริสต์มาสเข้าไปดูหน่อย
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธีม คริสต์มาสนะคะ ไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าหญิงไหม <laughs> แต่ว่ามีต้นคริสต์มาสนะ อุ้ยเปลี่ยนสีน่ารักจุง แล้วก็ไปถ่ายรูปได้ เปลี่ยนสีแล้วทุกคน ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ สวยจุง บรรยากาศ festive สุดๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง spot นะคะ เขาทำเป็นธีมเจ้าหญิงเบลนะคะ Beauty and the Beast นะ ไม่รู้เพื่อนๆดูออกไหมนะ ตอนแรกสาวแซ่บก็ดูตั้งนาน เอ๊ะ เป็นรูปอะไรนะ อ๋อ เป็นเจ้าหญิงเบลค่ะ ก็สวยงามนะ ก็ feel ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นโซน outdoor นะคะ ก็เป็นสวนตรงกลางเล็กๆ ที่รายล้อมไปด้วยตึกช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ห้างคิเตะนะคะ สวยงามมากเลยทุกคน ต้นคริสต์มาสสุดอลังการนะคะ จบแล้วจ้า มาทันแวบหนึ่ง Layer of Illumination Show นะคะ เขาก็จะมีโชว์ตั้งแต่เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้า จริงๆก็มีหลากหลายชั่วโมงนะคะ หลากหลายเวลาเหมือนกันนะ โดยมากชั่วโมงละ1ครั้งนะคะเนี่ยค่ะ เราจะมีกำหนดวันนะ ก็ปีนี้เองนะคะที่ห้างคิเตะเนี่ยก็ครบรอบ 10 ปีนะคะกับการร่วม จัดคริสต์มาสนะคะเขาก็เลย ทำเป็นธีมไว้คิเตะ 10 Anniversary Christmas ค่ะ สวยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะคะของสถานีรถไฟโตเกียวนะเผื่อใครชอบรถไฟเนี่ยมีเลนส์ซูมสามารถซูมได้นะมีรถไฟวิ่งผ่านไปผ่านมารวมถึงชินคังเซ็นด้วยโอ้นี่รถทุกระดับเลยนะคะนี่รถลากก็มี สู้สุดใจ รถลากนะคะพ่อหนุ่มรถลาก มุมนี้สวยเนาะ
รถเมื่อกี้จ่ายภาษีเปล่า นะภาษีท้องถนนนะ
ภาษีท้องถนน
ก็มีน้ำหนักนะ
ใช่ น้องคนล่างนี่แบบว่าต้องสุขภาพแข็งแรง ตอนนี้เรากำลัง จะตามหา ต้นคริสต์มาส frozen นะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตึกไหน
นั่นแหละเห็นป้ายมาแล้ว
คิดว่า น่าจะ ตึกนี้
ป้ายปูทางแล้วนะ disney แล้ว
ไปกัน ถ้ากล้องสั่นต้องขออภัยนะคะ และเราก็เดาถูกด้วยนะคะว่า เจ้าหญิงหิมะของเราอยู่ตรงนี้นะคะ คนเยอะมากเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้สวยจริง สวยสุดสวยกว่าใครนะคะ โอ้ยขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคน จากที่เดินดูมาในธีม disney นะคะ ส่วนตัวสาวแซ่บชอบที่นี่ที่สุดนะคะ เจ้าหญิงหิมะนะคะ แอนนา นะคะ อยากจะ let it go มากๆเลยทุกคน น่ารักอ่ะ อันนี้สวยมากนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ตึก ถ้าเราหันหลังให้สถานีโตเกียวนะคะ ตึกนี้จะอยู่ทางด้านขวามือนะ เพื่อนๆเดินข้ามทางม้าลายมา แล้วก็เข้ามาด้านในนะคะ จุดเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหน้าร้าน Starbucks นะคะ ว่าสวยมาก แล้วก็คนน้อยเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้ ส่วนใหญ่คนจะไปเดินทางเส้น Marunouchi นะคะ ถ้ามาก็อาจจะต้องแบบเหมือน walk rally นิดนึงอะ เหมือนเราเดินออกกำลังกายนะคะ แต่อันนี้สวยจริงคุ้มค่าค่ะ ถือว่ามาถึงแล้วนะ เช็คอินครบ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ